ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่าจักรวาลรู้แล้วว่าคุณไม่อยากรออีกต่อไป ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แปลว่าจักรวาลรู้แล้วว่าคุณไม่อยากรออีกต่อไป ทั้งที่รอให้เขาติดต่อมารอให้เขาชัดเจนรอให้เขาแสดงออก รอให้เขาเข้ามาคุยแล้วสารภาพรักหรือรอให้ความเงียบที่เป็นอยู่ในตอนนี้มีความชัดเจนสักทีหนึ่งค่ะ ไพ่ในวันนี้จะมาให้คำตอบกับคุณถึงความรู้สึกของเขาและเรื่องราวในความสัมพันธ์และควีนเชื่อว่าใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเด็ดขาดเพราะทุกคำตอบที่คุณรอคอยทุกคำถามที่คุณสงสัยอยู่ในไพ่ในมือควีนเรียบร้อยแล้วค่ะและยินดีด้วยตอนนี้คุณอยู่กับ Queen H ผู้ให้คำปรึกษาด้านชีวิตและความสัมพันธ์ผ่านไพ่ยิปซีค่ะควีนช่วยไขข้อสงสัยและปลดล็อกชีวิตพวกเขามาแล้วกว่า 26,000 คนทั่วโลกและควีนอยู่ตรงนี้ตรงหน้าคุณเพื่อให้คำตอบว่าในวันนี้การที่คุณยังคงรออยู่และตัดสินใจที่อาจจะพอแค่นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจากฝั่งเขาคนนั้นนะคะเราจะมาดูไปพร้อมกันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups ค่ะแปลว่าคุณเนี่ยยังคงอยู่ในใจเขาเสมอมานะคะบางคนอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำชอบสีม่วงสีฟ้านะคะหรืออาจจะเกิดวันเสาร์หรือวันศุกร์สำหรับบางคนค่ะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะและมีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะยังคงเงียบและไม่ได้ติดต่อหาคุณหรือความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนแต่ในการที่เขาไม่ได้พูดอะไรนั้นเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดีและเขารู้สึกโชคดีมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตค่ะทว่าในตอนนี้นะคะ Five of Cups ที่ขึ้นมาตรงนี้มันคือความเสียใจที่เขาได้ทำไม่ดีกับคุณไปหรือเขาไม่แสดงออกชัดเจนหรืออะไรก็ตามที่พวกคุณมีประเด็นกันก่อนที่จะเงียบหายไปตรงนี้หรือบางคนในที่นี้ไม่ได้มีประเด็นกันหรอกค่ะแต่อยู่ๆเขาก็เงียบหายไปเองโดยอัตโนมัติไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวและความเงียบตรงนี้นอกจากที่เขาจะคิดถึงคุณเขายังรู้สึกผิดต่อคุณมากๆค่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรเลยที่จะเดินออกมาหรือไม่ควรที่จะปล่อยให้คุณอยู่ตรงนี้อยู่แบบเหงาๆเขาควรที่จะทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะหลังจากที่เขาไปตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะค้นพบคุณค่าของความรักและความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะบางคนอาจจะเดทอยู่กับคนที่อายุมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่โรแมนติกอ่อนโยนอบอุ่นหรืออาจจะเป็นคนดังสำหรับบางคนค่ะแต่ถึงอย่างนั้นนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามแต่คุณยังคงอยู่ในใจเขาอยู่เสมอและตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลับเข้ามาเพื่อมอบความชัดเจนให้กับคุณแบบด่วนๆเลยค่ะกดสาธุ 99 เลยนะคะเพื่อรับคำทำนายดีๆในวันนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆให้เพื่อนของคุณที่อาจจะอยากได้ยินคำนี้ ที่เขาเองก็อยู่ใน situation เดียวกันกับคุณค่ะกำลังรอคนที่ไม่ชัดเจนเหมือนกันค่ะ เพราะหลังจากนี้นะคะในสิ่งที่คุณรู้สึกได้นะคะ เขาจะกลับมา เพราะเขาทนความอึดอัดไม่ไหวนะคะ เขาจะรู้แล้วว่าอีโก้ที่เขามีอยู่ มันไม่ได้ช่วยชีวิตของเขาดีขึ้นเลยค่ะ Eight of Swords กับ Queen of Swords ตรงนี้จะทำให้เขาตบตีกับตัวเอง แล้วกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขากลับมาแน่ๆพอ Two of Cups ที่ขึ้นมา คือไพ่ของความรัก ความจริงจัง ความรู้สึกของการอยากสานสัมพันธ์ เขาจะทนกับตัวเองไม่ไหวอีกต่อไป และจะ come toward you เพื่อมอบความชัดเจน และทางเลือกที่ดีให้กับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่แน่ๆค่ะ ตัวเขาอยากให้ทั้งคุณและเขาได้สมหวังกันได้เป็นคนรักกัน เพราะว่าเขารู้ว่าการที่เราจะรู้สึกใจเต้นแรงกับใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องง่าย และคนคนนั้นเป็นคุณ คนที่วนเวียนอยู่ในหัวของเขา คนที่ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ คนที่ทำให้เขาคิดถึงอยู่ตลอด และเป็นคนที่ทำให้เขาต้องต่อสู้กับความกลัวในจิตใจ บาดแผลในอดีต และเอาชนะมัน เพื่อที่เขาจะได้เป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนที่เติบโต และทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้อย่างยั่งยืนนะคะ ควีนเชื่อว่าเขาจะกลับมา อย่าลืมกดสาธุ 99 ค่ะ ให้เขากลับมาจริงแบบด่วนๆเลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ นี่คือ General Reading และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับคุณค่ะ คอมเมนต์แล้วควีนอ่านและกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูควีนด้วยนะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญค่ะ และอย่าลืมว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีเสมอ และคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณค่ะควีนเชื่อว่าในวันที่เขาพร้อม soon enough เขาจะ come back to you พร้อมกับความชัดเจนที่เกิดขึ้นแบบจัดเต็ม สมกับที่คุณรอคอย เพราะจักรวาลรู้แล้วว่าคุณไม่อยากรออีกต่อไป และถึงเวลาแล้วที่เขาจะกลับมาค่ะ ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าคุณยังใหม่กับช่องของควีนอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วรับพลังงานดีๆไปพร้อมกันในคลิปถัดๆไปค่ะ และถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของคุณเป็นการส่วนตัวมากขึ้น อยากเจาะลึกถึงความรู้สึกของเขา และความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ควีนอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเหลือคุณค่ะ กว่า 26,000 คนทั่วโลกที่ควีนได้ช่วยเหลือ พวกเขาล้วนได้รับพลังงานที่ดีกลับไป และมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในคนที่สมหวังในความรัก ก็หลังไมค์มาปรึกษามาดูดวง มาโค้ชกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ อยากเห็นคลิปหัวข้อไหน คอมเมนต์บอกได้ See you all in the next clip video ค่ะ Take care and stay tuned ค่ะ.